ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ สมุดแล้วก็ หนังสือเรียนพาทีบทที่ 7 ค่ะ สมุดวิชาภาษาไทยนะคะ ขึ้นวันที่ต่อจากครั้งที่แล้วได้เลยค่ะ แล้วก็ลับสมอง 6 ข้อนะคะ ครูเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ ลับสมองค่ะ จงเขียนคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระค่ะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ แก้วที่ทำเป็นแผ่นๆค่ะ กระอะไรเอ่ย ยกตัวอย่างเช่น กระจก คำว่ากระขึ้นก่อนใช่ไหมนักเรียนก็เขียนว่ากระจกก็คือแก้วที่ทำเป็นแผ่นๆนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ข้อที่ 1 นักเรียนเขียนได้เลยค่ะ กระจก ส่วนข้อต่อไปนักเรียนลองคิดดูนะคะว่าเป็นคำว่าอะไรกระอะไร ข้อ 2 นกขนาดใหญ่บินไม่ได้ค่ะ กระอะไร นกอะไรบินไม่ได้ นกกระอะไร ข้อที่ 3 ค่ะ พืชสมุนไพรบรรเทาอาการจุกเสียด กระอะไรกระอะไรที่ตอนนี้กำลังนิยมเลย กระอะไรเอ่ย ข้อ 4 ค่ะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ความเชื่อว่าอยู่บนพระจันทร์กระอะไร อยู่บนดวงจันทร์อะเห็นเงาเงาอะ ข้อที่ 5 บางเบาลักษณะนามคือแผ่นอะไร แผ่นอะไรเอ่ย paper paper <laughs> ข้อที่ 6 ค่ะ ภาชนะเย็บด้วยใบตองค่ะ ใบไม้สำหรับใส่ของเย็บด้วยใบตองใบไม้ค่ะ มีเทศกาลหนึ่งที่เขาต้องไปเอาไปขอขมาแม่น้ำแล้วก็มันย่อยสลายได้นะคะทำจากใบตอง ใบกล้วยอย่างเงี้ยทำจากต้นกล้วยนะคะ โอเค เสร็จลับสมองแล้ว เดี๋ยวครูจะส่งWord Wall นะคะ ลงไปใน ไลน์กลุ่มให้นักเรียนทำนะคะ เป็นเติมคำที่ใช้อนำค่ะ เดี๋ยวครูสร้างอัลบั้มอนำให้นะคะ แล้วนักเรียนส่งงานในอัลบั้มอนำนะคะ มาดูเฉลยลับสมองกันค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณครูถามว่าแก้วที่ทำเป็นแผ่นๆ เราเรียกว่ากระจกนะคะ นกขนาดใหญ่บินไม่ได้ เราเรียกว่านกกระจอกเทศ หรือว่ากระจอกเทศนะคะ พืชสมุนไพรบรรเทาอาการจุกเสียด เราเรียกว่ากระชาย แล้วก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งมีเป็นความเชื่อว่าอยู่บนดวงจันทร์เราเรียกว่ากระต่ายค่ะ บางเบาลักษณะนามคือแผ่นเรียกว่ากระดาษ ภาชนะเย็บด้วยใบตองสำหรับใส่ของเรียกว่ากระทงนะคะ โอเค สำหรับบทที่ 7 ค่ะ นักเรียนเปิดได้เลยนะคะ พาทีบทที่ 7 แรงพิโรธจากฟ้าดินค่ะ บทนี้ใช้ให้เห็นคุณค่าเด่นของน้ำใจ ตั้งสติรับทุกภัยไม่หวั่นไหวช่วยเหลือกัน คำพ้องรูปพ้องเสียงอย่าหลีกเลี่ยงรู้เลือกสร้างสรรค์ ลายมือสวยนั้นสำคัญเห็นรู้พลันถึงจิตใจ อันนี้ก็เป็นบทกลอนในบทที่ 7 นะคะ มาดูบทที่ 7 พูดเรื่องอะไรค่ะ สำหรับถ้านักเรียนเปิดไปนักเรียนก็จะเห็นได้เห็นเลยนะคะ เรื่อง แรงพิโรธจากฟ้าดินนะมาดูค่ะ ในสไลด์นี้เขาบอกว่าแตงอ่อนนั่งใต้ต้นไม้หวนคิดถึงเมื่อปีที่แล้ว ที่อากาศร้อนอบอ้าวจนเกิดพายุฤดูร้อนนะคะ ลมพัดรุนแรง พัดข้าวของเสียหายเสาไฟฟ้าและต้นไม้เล็กๆหักโค่นทุกครัวเรือนต่างประสบนะคะวาตภัยในครั้งนี้ มาดูสไลด์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือพายุฤดูร้อนหรือวาตภัยนะคะ อากาศร้อนมากเพราะฝนไม่ตกมานาน ต้นไม้ใหญ่มีสีเขียวให้เห็น ต้นเล็กๆแห้ง นะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆไม่มีสีเขียวให้เห็น ต้นเล็กๆแห้ง ลักษณะนี้จึงเกิดไฟไหม้หรือเรียกว่าเกิดอัคคีภัยนั่นเองค่ะ แม่น้ำแห้งขอดใช้เพราะปลูกไม่ได้ ชาวบ้านต้องหันมาใช้น้ำในบ่อ ทำให้เกิดความยากลำบาก ซึ่งเกิดจากการที่ตัดไม้ทำลายป่า ภัยที่เกิดจากความแห้งแล้งเรียกว่าทุพพพิกภัย ทุพพพิกภัย พิธีแห่นางแมวเป็นพิธีกรรมบนความเชื่อในการขอฝน โดยชาวบ้านนำนางแมวแต่งตัวให้สวย มีกระดิ่งและโบเส้นเจ็ดสีผูกคออยู่ในกรงที่ตกแต่งด้วยดอกไม้พร้อมกับสวดขอฝน ผ่านบ้านไหนก็จะเอาน้ำมาสาดที่กรงแมวประหนึ่งว่าฝนตกแล้วตามคำร้องขอ อันนี้คือแห่นางแมวนะคะ เป็นความเชื่อ นะคะ การขอฝน 3 วันจากนั้นฝนก็ตกลงมานะคะ เดือนต่อมาฝนตกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ก็ไม่หยุดจนน้ำหลากลงมาจากภูเขาจนเกิดอุทกภัย ภูเขาหัวโล้นท้ายหมู่บ้านยังเกิดดินทลายเนื่องจากไม่มีต้นไม้ไว้คอยยึดถล่มลงมา น้ำป่าไหลหลากพัดท่อนซุงลงมาทำลายสะพานและบ้านเรือน เกิดน้ำป่าไหลหลากนะคะ เกิดน้ำท่วม โชคดีเป็นแค่โดนฝนตกน้ำท่วม แต่พวกที่โดนธรณีพิบัติภัยแบบสึนามิ แผ่นดินถล่มตึกบ้านช่องเสียหายยิ่งน่าสงสาร อันนี้เรียกว่าธรณีพิบัติภัยนะคะ ก่อนนอน แต่ก่อนสวดมนต์ไหว้พระและอธิษฐาน เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายขออย่าให้มีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเลย ได้โปรดยกโทษให้กับมนุษย์ ขอให้ประทานความสงบแก่พวกเราทุกคน โอเค มาดูสรุปบทเรียนค่ะ ภัยที่เกิดจากพายุฤดูร้อนเราเรียกว่าวาตภัย ภัยที่เกิดจากไฟไหม้เราเรียกว่าอัคคีภัย ภัยที่เกิดจากความแห้งแล้งเรียกว่าทุพพิกภัย ทุพพิกภัย ภัยที่เกิดจากน้ำท่วมเรียกว่าอุทกภัย และภัยที่เกิดจากแผ่นดินถล่มเรียกว่าธรณีพิบัติภัยหรือสึนามิ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนไปอ่านนะคะ พาทีบทที่ 7 นะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปครูจะพาทำ activity หรือ exercise ค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ